หมาล่าคาเฟ่ วันนี้กับตอนที่ ยี่สิบสอง ครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับ มาเที่ยวไปด้วยกันกับถังถังนะครับ ในวันนี้เรามาอยู่กันที่คาเฟ่ที่ชื่อว่า Dawn to Dusk ครับ จริงๆต้องบอกว่าชื่อเต็มๆเขาน่าจะชื่อว่า Dawn to Dusk Bangkok นะครับ หรือ Dawn to Dusk บี เค เค นั่นเองนะครับ เป็นคาเฟ่ที่มีพื้นที่ที่ค่อนข้างค่อนข้าง ค่อนข้างนะครับ ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ มีทั้งส่วนที่เป็น indoor แล้วก็ outdoor พื้นที่นี่ดูกว้างขวางเอ่ออยู่ในย่านกรุงเทพกรีฑาซอย ยี่สิบ นะครับ รู้สึกจะเป็นเขตสะพานสูงนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ที่ Dawn to Dusk นี่นะครับ เอ่อ ส่วนใหญ่เขาจะมีการตกแต่งโดยการใช้อิฐนะครับ เป็นพวกอิฐ อิฐมอญ อิฐเผาเนี่ยครับ มาเรียงตัวเป็นกำแพง ซึ่งทำให้เป็น background ที่สวยมากนะครับ มีหลายมุมหลายจุดด้วยกันนะครับ เหมาะกับการที่ถ่ายรูปมาก บรรยากาศมันก็เลยดูเท่ๆ มีเสน่ห์นะครับ สามารถจะถ่ายรูปได้หลายมุมด้วยกันนะครับ แล้วก็พื้นที่เขาค่อนข้างจะใหญ่ เพราะฉะนั้นก็มีโซนที่เป็นเหมือนสนามหญ้ากว้างๆนะครับ ก็เป็นรูปทรงวงกลม สำหรับวิ่งเล่นได้นะครับ มีพื้นที่ที่เป็น เอ่อ โซนที่เป็นคาเฟ่ที่เป็น indoor แล้วก็มีโซนที่เป็นพื้นที่จอดรถที่ค่อนข้างจะใหญ่มากครับ อย่างตอนนี้เนี่ยที่ข้างหน้าที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ก็เป็นลักษณะของ เอ่อ ห้องอีกห้องหนึ่งที่เขาแยกขึ้นมาต่างหาก เป็นห้องที่สำหรับต้อนรับคนที่นำสัตว์เลี้ยงมานะครับ เป็นห้องติดแอร์นะครับ เรียกว่าใส่ใจมากๆเลย ใครก็ตามที่มาพร้อมกับสัตว์เลี้ยงสี่ขานะครับ หรือจะสองขา มาที่นี่นะครับ ก็มีห้องรับรองพิเศษที่ติดแอร์สบายทำให้เราเพื่อนสี่ขาของเราไม่ร้อนด้วยนะครับ ที่นี่นะครับเขามีบริการพวกอาหารและก็เครื่องดื่มให้เลือกเยอะมากๆนะครับ แล้วก็รวมถึงมีไอศกรีมสำหรับสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ แต่ว่าวันที่ถังๆไปเนี่ยพอดีว่าไอศกรีมสำหรับสุนัขเนี่ยหมดพอดีนะครับ ก็สั่งไปแล้วไม่ได้นะครับ แต่ว่าทางสตาฟนะครับของที่ร้านเนี่ยก็ใจดีมากๆเลยนะครับ ก็เอาวิปครีมมาให้ถังๆนะครับ หลังจากถังๆเนี่ย enjoy กับวิปครีมแล้วเนี่ยยังใส่ใจเดินมาดูพอหมดแล้วเนี่ยก็เอาน้ำเปล่า มาเติมให้ถังๆกินอีกต่างหากนะครับ ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ในห้องแอร์สำหรับสัตว์เลี้ยงแล้วเนี่ยยังมีพัดลมสำหรับเป่าสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะเพื่อให้คลายร้อนได้มากยิ่งขึ้นด้วย เรียกว่าใส่ใจใส่ขออภัยครับ เรียกว่าใส่ใจกันได้เต็มที่มากๆเลยนะครับ ในพื้นที่ด้านนอกที่เป็นโซน outdoor เนี่ยครับ ก็เขาจะมีพื้นที่ที่จะให้นั่งพักผ่อนเอ่อ ชิลๆนะครับ คือไม่ได้มีโต๊ะสำหรับโต๊ะกาแฟอะไรมากนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นบรรยากาศเหมือนกับให้เดินเล่นถ่ายรูปนั่งชิลๆตามเอ่อเก้าอี้เหมือนสวนสาธารณะขออภัยนะครับ ที่พูดไม่ชัดเหมือนสวนสาธารณะนี่แหละครับเอ่อไม่ค่อยเหมือนร้านกาแฟเท่าไหร่ในโซน outdoor นะครับ คือไม่ได้เน้นเรื่องโต๊ะนั่ง เป็นโต๊ะที่นั่งชิลๆแต่ก็คงจะสามารถที่จะถือเครื่องดื่มมานั่งดื่มได้ แต่ว่าไม่มีโต๊ะนะครับ เราก็เน้นให้ทุกคนได้แบบพักผ่อนในบรรยากาศที่ สบายๆนะครับ เดินเล่นถ่ายรูปนะครับ นั่งชิล นั่งถ่ายรูป นั่งแชทนะครับ หรือใครที่พาสัตว์เลี้ยง หรืออย่างผมเนี่ยพาถังๆมาเนี่ย ก็เดินได้ทั่วนะครับ ในโซนที่เป็น outdoor นะครับ นั่งพักผ่อนในมุมนู้นมุมนี้ นั่งหน้าร้านกลางร้านในร้านต่างๆ ก็รู้สึกดีเลยครับ ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ที่เขาเปิดโล่งให้กับ คนที่อยากจะวิ่งเล่นก็ได้ พาลูกพาหลานวิ่งเล่นก็ได้ พาสัตว์เลี้ยงมาจูงก็ได้ แต่ว่าการพาสัตว์สัตว์เลี้ยงมาก็อย่าลืมเรื่องการรักษาความสะอาดนะครับ เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ ต้องช่วยกันนะครับ เพื่อจะได้ทำให้เขาสบายใจ แล้วก็อนุญาตอย่างนี้ตลอดไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องความปลอดภัยด้วย เผื่อบางที น้องสี่ขาเราอาจจะซนวิ่งไปชนใครเข้าอะไรอย่างเงี้ย เด็กๆด้วยกันอาจจะวิ่งชนคนล้มหรืออะไรเงี้ย ก็ อยู่ในสายจูงน่าจะดีที่สุดนะครับ ต้องอยู่ในรู้สึกเขาจะเป็นข้อบังคับข้อหนึ่งนะครับว่าถ้าสัตว์เลี้ยงอยู่ในโซนที่ outdoor ก็คงจะต้องมีสายจูงด้วยนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับก็มีสถานที่หลายที่มากขึ้นนะครับ ที่อนุญาตให้เราพาสัตว์เลี้ยงเนี่ยเข้าไปใช้ชีวิตร่วมกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของคอนโดใหม่ๆ อย่างนี้ก็มีหลายที่ที่เขาอนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ได้นะครับทำให้สิ่งที่ตามมาเนี่ยก็เกิดการยอมรับในสังคมมากขึ้นนะครับ มีทั้งห้างสรรพสินค้าหลายที่ที่เริ่มอนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้าไปได้นะครับ ร้านอาหารก็มีนะครับหลายที่ที่อนุญาตให้สัตว์เลี้ยงเข้าไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกร้านกาแฟร้านคาเฟ่ต่างๆนี้ เอ่อเปิดกว้างให้กับเพื่อนสี่ขาสัตว์เลี้ยงของเรามากยิ่งขึ้นจริงๆนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าดีใจมากๆนะครับ ผมก็รู้สึกว่าเออมันเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่ทำให้เราได้พา เอ่อเหล่า สัตว์เลี้ยงสี่ขาของเราเนี่ยได้ออกไปข้างนอกไปสนุกกับชีวิตของเขามากขึ้นแทนที่จะต้องอยู่ได้แต่เฉพาะในบ้านอย่างเดียวนะครับ ซึ่งซึ่งถ้าพูดกันไปตามจริงแล้วเนี่ยนะครับ คือคงไม่มีสิ่งมีชีวิตไหนๆที่อยากจะใช้ชีวิต แบบที่ถูกขังอยู่เฉพาะพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับ ยังไงซะเขาก็ต้องหาวิธีที่จะเอ่ออยากจะผ่อนคลายโดยการออกไปข้างนอก แต่ว่าพอเขาเป็นสัตว์เลี้ยงเขาก็ไปไม่ได้ เพราะเขาถูก control ถูกบังคับอยู่ในโซนใดโซนหนึ่งนะครับ แต่พอปัจจุบันนี้เนี่ยมีหลายที่ที่เปิดกว้างให้เราพาเข้าไปได้เนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้เขามีความสุขนะครับ ให้เขา เอ่อสนุกกับเรานะครับ ที่สำคัญเนี่ยคือคนเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็จะเข้าใจได้ว่าจิตใจของของสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาเขารู้สึกได้จริงๆว่า เขาต้องการอะไรบ้าง แล้วก็อยากจะไปกับเราทุกๆที่นะครับ อยากไปหาความสุขกับเรานั่นเองนะครับ พูดง่ายๆเห็นเราออกจากบ้านเราก็อยากจะตามเราไป เพราะฉะนั้น ถ้ามีที่ที่ให้กับ ถังถังสัตว์เลี้ยงของทุกๆท่านนะครับ ได้ออกไป ตามใจอย่างที่เขาอยากออกไปนะครับ เหมือนกับไปกับเราเนี่ยนะครับ ก็มันจะเป็นเรื่องที่ ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่ง คงจะต้องใช้เวลาอีกหน่อยนึงที่จะทำให้มีสถานที่แบบนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็หวังมากๆนะครับ ว่าจะมีที่ประเภทแบบนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ครับแล้วก็สำหรับที่ Dawn to Dusk BKK นะครับ หรือ Dawn to Dusk Bangkok นี่นะครับ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เปิดโอกาสให้ เอ่อได้เยียวยาใจของสัตว์เลี้ยง แล้วก็เยียวยาใจของคนเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับ มีเป็นพื้นที่ที่เปิดกว้างให้พาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ มีทั้งห้องแอร์สำหรับสัตว์เลี้ยงที่เย็นฉ่ำนะครับ แล้วก็พื้นที่กว้างๆ มีสนามหญ้า มีพื้นที่ให้เขาได้เดินดมกลิ่นสำรวจต่างๆนะครับ เรียกว่าทำให้ สัตว์สี่ขาที่มาที่เนี่ยมันจะต้องมีรอยยิ้มในหัวใจแน่ๆนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะมาลองดูนะครับ ก็แนะนำนะครับ ลองสอบถามเส้นทาง หรือว่าสอบถามรายละเอียดก่อนนะครับ เวลาเปิดปิดต่างๆอะไรก็ได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะครับ ก็ลองโทรไปสอบถามดูก่อนนะครับ ผมมั่นใจว่าทุกคนมาแล้วต้องชอบนะครับ ที่นี่นะครับ มัน เปิดแล้ว มีความรู้สึกได้ว่าเออที่นี่แหละเป็นที่ที่เหมือนพักผ่อนเหมือนเหมือนสวนสาธารณะ แต่ว่าก็เป็นคาเฟ่นะครับ มีโซนที่เป็นคาเฟ่แล้วก็โซนที่พักผ่อนจริงๆนะครับ ประทับใจครับ อยากให้ทุกคนได้มาลองดูนะครับ ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็มาครับมาลองดูนะครับ แล้วคุณจะชอบนะครับ เอาละครับมาถึงตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าอย่าลืมนะครับให้กำลังใจกันด้วยนะครับถ้าได้เจอกันที่ไหนก็เข้ามาทักทายพูดคุยให้คำแนะนำหรือให้กำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยฝากรบกวนขอกำลังใจผ่านช่องทางต่างๆนะครับที่ทำได้ในสื่อออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามจะติจะชมจะแนะนำก็ลองทักทายพูดคุยกันเข้ามาครับยินดีทุกคำติชมครับนะครับไม่ว่าจะช่องทางของ Facebook ก็ดี YouTube ก็ได้ TikTok Instagram หรือใน X ก็พอมีนะครับก็อาจจะต้องรบกวนทุกท่านนะครับว่า ให้กำลังใจกันสักนิดนึงจะได้รู้สึกว่าเออสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมีคน ที่ชอบเหมือนกันนะครับเป็นกำลังใจแล้วก็อยากให้เราทำต่อไปเรื่อยๆนะครับยังไงวันนี้ถังถังกับผมก็ต้องขออนุญาต ลาตรงนี้แล้วก็เจอกันในครั้งหน้าคลิปหน้านะครับ สวัสดีทุกท่านครับ